เอาละค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาต่อกันด้วยที่ว่า เอ๊ะ เราเรียนเรื่อง storytelling แล้ว เราจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรในเชิงของการขายได้บ้าง แน่นอนค่ะ การเล่าเรื่องเนี่ย เราจะเอาไปใช้ในการสร้างแรงบันดาลใจ ปลุกใจ สร้างให้ลูกน้องในทีมฮึกเหิม อันนั้นมันใช้ได้ตรงตัวอยู่ละ แต่ในกรณีนี้สำหรับใครที่จะเอาไปใช้ในการขายของนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามีเรื่องเล่าสังเกตดีๆนะคะว่า product ไหนสินค้าไหนที่มีเรื่องเล่าซ้อนอยู่ในนั้น จะมีราคาที่แพงกว่าปกติ จะมีมูลค่าที่สามารถเรียกได้ ลองยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าอย่างในกรณีของ iPhone นะคะ ที่เรารู้ iPhone เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ลงไปที่ตัวของ iPhone เลยทีเดียว มันจะเป็นเรื่องราวของเจ้าของก็คือ Steve Jobs ใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาเรื่องราวของ Steve Jobs เนี่ยขึ้นมาก่อนว่าเขาชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาเคยถูกไล่ออกถูกโกง แล้วก็กลับมาใหม่ใช่ไหมฮะ ถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเอง แล้วก็ไปทำล้มเหลว แล้วก็กลับมาใหม่นะ นี่คือการสร้าง branding เนี่ยให้ติดลงไปที่เจ้าของ แล้วเจ้าของก็ถ่ายลงมาที่ branding อีกนะว่าการกำเนิดของเขาเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากการที่เขาสนใจการออกแบบตัวหนังสือเขาไม่ชอบอะไรที่มันเฉยๆนะเขาก็เลยบอกว่านี่คือที่มาของ Mac ใช่ไหมคะฉะนั้นหรือแม้กระทั่งรองเท้าของ Michael Jordan นะจริงๆก็คือ Nike นะคะ Nike รุ่นจอแดนเนี่ยเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เคยล้มเหลวในวัยเด็ก เคยไปพยายามคัดตัวในการเป็นนักบาส แล้วสุดท้ายก็ถูกปฏิเสธ แต่ในวันนี้เขากลายเป็นไมเคิลจอแดนที่ยิ่งใหญ่เป็นนักบาสที่โลกต้องจำ เรื่องของไมเคิลจอแดนเราจะเห็นเลยนะคะ ตามโครงสร้างที่ครูได้เคยสอนไปแล้วว่าเคยมีชีวิต before แย่ยังไง จนผ่านจุดเปลี่ยนในชีวิตยังไง แล้วก็มาสำเร็จอย่างไร พอคนคนนี้มี story Nike ฉลาดมากเลยค่ะ เอา Product ตัวเอง เอาสินค้าตัวเอง ไม่ต้องสร้าง Product ไม่ต้องสร้างอะไรมากมายเลย เอาไปบวกเลย อ่าเขาเอาไปบวกเลยฉะนั้นพอคนนี้มี story แล้วเอา Product เนี่ยไปบวกปุ๊บ กลายเป็นว่า Nike กลายเป็นคนมีนิสัยคล้ายจอแดน อ่าเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่าอย่าง Nike เนี่ยเขาก็จะใช้โฆษณาของเขาเนี่ยเขาก็จะพูดถึงนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ เคยย่ำแย่มา เคยเอ่อมีทะเลาะกับแม่ในวัยเด็ก แล้วพอโตมาก็ประสบความสำเร็จ ทุกอันคือ story หมดเลย เขาสร้างแบรนด์ของเขาโดยการเอา story ของคนอื่นน่ะมันแนบกับ Product ของตัวเองนะหลักการนี้เขาเรียกว่าเป็นการปักหมุดนั้นนี่คือการเลือกพรีเซนเตอร์ของเขาเพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ของเขานั้นพอวันนี้เขาพูดถึงไมเคิลจอร์แดนว่าเจ๋งแค่ไหน มันทำให้สมองมนุษย์ค่ะเกิดการ assume หรือการเหมารวมไปเลยนะคะ ว่ารองเท้าไนกี้ก็เจ๋งพอๆกับจอร์แดน เห็นไหมคะ magic ของการเล่าเรื่อง และนอกเหนือไปจากนี้นะคะ สิ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ได้อีกคือเวลาที่เราจะเล่าเรื่องเมื่อกี้มันคือการสร้างแบรนด์ผ่านคนถูกไหมคะให้คนเนี่ยมี story แล้วก็เอาไปบรรจุร่วมกันกับแบรนด์เหมือนกับสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาเท่เขาออกจากโรงเรียนนะคะเขาไม่มาเรียนแล้วก็ก็ทำเองในโรงรถของเขากับเพื่อนของเขา ชีวิตผกผันมากมายจนสุดท้ายประสบความสำเร็จความเท่ของสตีฟ จ็อบส์เมื่อบวกกับ iPhone จึงกลายเป็น โทรศัพท์มือถือที่ดูดูเท่ดูดีดูฉลาดเห็นไหมคะนั้นมันเวลาคนที่อยากจะซื้อเวลาใครที่ใส่รองเท้า Nike เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอะเท่เหมือนจอแดนใครใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone คนส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคน smart เหมือนกับโทรศัพท์ เห็นไหมคะ นอกเหนือจากการที่เอาคนมาผูกแล้วเราสามารถสร้าง Product ของเราเนี่ยให้มี story ในตัวของมันเองได้ไม่ต้องไปผูกกับคนก็ได้ อ่ะวิธีใช้ก็คือมันจะมาในลักษณะของ Product เนี่ยลิงก์กับที่มาว่าไอ้ Product ตัวเนี้ยมันมีที่มาอย่างไรนั่นก็คือการเล่าเรื่องถูกไหมคะทีนี้การเลือกที่มาก็ต้องเลือกไม่ใช่ว่าเอออันนี้ก็คือ ก็นึกอยากทำขึ้นมาที่มาของการทำสิ่งนี้ก็เพราะว่าเอออยากมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาคือมันมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ impact ค่ะ ไม่มีอิทธิพล เรื่องที่จะมีอิทธิพลก็อย่างที่ครูเคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่เร้าอารมณ์ของคนฟังจะต้องมีที่มาที่อาจจะเป็นของหายากนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ มีเกี่ยวกับความน่าติดตามเช่นชวนพิศวงเรื่องลี้ลับเรื่องประวัติศาสตร์นะคะหรือที่มาของของนี้อาจจะเกิดจากคอนฟลิกต์อะไรบางอย่างในอดีตของของกว่าที่จะมาเป็นสิ่งนี้ครูขอยกตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะคะสมมุติว่าเราเดินทางในประเทศนะเราไปเราอาจจะไปสุโขทัยใช่ไหมคะแล้วเราก็จะซื้อของฝากมาฝากเพื่อนพี่น้องของเราสมมุติมีพวงกุญแจ มีพวงกุญแจห้อยกันอยู่มากมายหลายพวงกุญแจเลย แล้วก็ปรากฏว่าทุกอันดูเหมือนกันหมดเลย มีอันนึงเป็นอันกลมๆสีดำอีกอันนึงเป็นรูปวัดรูปว่าอะไรก็ว่าไป เราก็เห็นเอ๊ะกลมๆสีดำนี้มันคืออะไรอาจจะมีจุดตรงกลางสักหน่อยสมมติกลมๆสีดำจุดตรงกลางสีทองสมมุตินะคะ เราก็เข้าไปถามเด็กในร้านบอกว่าอ๋อพวงกุญแจเนี้ยค่ะมันคือสัญลักษณ์หรือเป็นเบี้ยที่ชาวสุโขทัยเคยใช้ในการจับจ่ายซื้อของในยุคนั้นค่ะแล้ววันนี้ชาวสุโขทัยเองอ่ะเชื่อว่าถ้าใครมีเบี้ยนี้อยู่กับตัวจะทำให้ทำมาค้าขึ้น คนสุโขทัยเองก็เชื่อแล้วก็พกสิ่งนี้ไว้กับตัวเองเพราะว่ามันคือตัวแทนเงินตั้งแต่สมัยของสุโขทัยเห็นไหมคะของอีกอันนึงคืออะไรเป็นรูปวัดรูปวาแต่อีกอันนึงมีสตอรี่มันกลับกลายว่าเป็นสิ่งที่น่าซื้อมากกว่า อ่ะบางคนอาจจะบอกโอ้ก็เพราะมันเป็นเครื่องรางของขลังอะสินะสมมุติว่าอันนี้ไม่ใช่เครื่องรางของขลังล่ะอ่ะลองดูนะคะสมมุติบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของชาวสุโขทัยในอดีตที่เราเขาจะติดไว้ตามหน้าบ้านนะคะเพื่อให้รู้ว่าบ้านนี้มีลูกชายเกิดแล้วอ่ะสมมุติเป็นอย่างนี้นะคะหรือให้รู้ว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ทำมาค้าขายนะเป็นสัญลักษณ์ของ ชาวสุโขทัยตั้งแต่โบราณทุกวันนี้ชาวสุโขทัยเองก็ภาคภูมิใจในสัญลักษณ์นี้ก็เลยใช้เป็นตัวแทนของจังหวัดสุโขทัยอันนี้คือครูสมมุตินะคะชาวสุโขทัยอย่าถือโทษนะคะครูยกตัวอย่างเฉยๆครูแค่กำลังจะบอกว่าเมื่อเราเอาของทุกอย่างวางเรียงกัน แล้วเรื่องนี้มันมีสตอรี่แนบเข้ามามันน่าซื้อกว่าทันที อย่างอันหนึ่งที่ครูเคยเห็น Product ตัวหนึ่งนะคะที่ชาวอเมริกัน ในรายการ Shark Tank ค่ะ เป็นคนคนนี้เขาเอา Product เนี้ยมานำเสนอไอเดียต้นคิดของเขาถ้าใครเคยได้ยิน Product ตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากระเป๋า Freitag นะคะของอเมริกเอ่อของเยอรมัน Freitag เนี่ยเขาก็จะเอาผ้าใบนะคะของที่คุมรถบรรทุกที่คุมเรือโดยสารเพราะผ้าใบพวกนี้มันจะเป็นผ้าใบที่แข็งแรงทนน้ำทนฝนทนลมทนอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วเขาก็จะเอาอันเนี้ยมาแล้วก็มาตัดเป็นกระเป๋านั่นแปลว่าในกระเป๋าเนี่ย มันจะมีเพียงหนึ่งใบในโลกเท่านั้นเพราะว่าในผืนผ้าใบอันใหญ่เนี่ยเขาก็จะตัดซอยๆๆทำมาเป็นกระเป๋าฉะนั้นจะไม่มีการซ้ำใครอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสตอรี่ว่าที่มาหายากแต่เหนือไปกว่านั้นในรายการ Shark Tank มีอีกคนหนึ่งเขาก็ใช้ไอเดียใกล้ๆกันผู้หญิงชาวอเมริกันคนหนึ่งเข้ามาขายกระเป๋าใบหนึ่งกระเป๋าเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็เหมือนกระเป๋าทั่วไปค่ะมีกระเป๋าผ้าสะพายข้างกระเป๋าปกติเลย แต่พอเขาเริ่มเล่าที่มาของกระเป๋าเขาบอกว่า ที่มาของกระเป๋าของเขาอะค่ะเกิดจากสามีของเขาเป็นพนักงานดับเพลิง เมื่อเวลาชุดที่เขาใส่เนี่ยเพราะชุดพนักงานดับเพลิงจะเป็นชุดที่ทั้งทนร้อนมีความมีความทนมากมีความยืดหยุ่น ดีมากเลย แต่ว่ามันจะมีช่วงระยะเวลาตามกฎของเขาว่าทุกๆเท่านี้ปีเราจะต้องทิ้งชุดนี้เพื่อซื้อชุดใหม่มาแล้วเขาก็เห็นชุดพวกนี้ถูกทิ้งเสียหายไร้ค่าไปเขาก็เลยได้ไอเดียที่จะเอาชุดพวกนี้มาตัดมาเย็บเป็นกระเป๋าเพราะมันมีทั้งความทนและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาจะเอารายได้จากการขายกระเป๋านี้ส่งไปช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องพนักงานดับเพลิงที่ไปร่วมช่วยเหลือผู้คนมาบางคนบางครอบครัวที่ได้รับอันตรายจากการเข้าไป กู้ชีพคนในบ้านที่ไฟไหม้ ฟีลลิ่งของคนที่ซื้อเขาก็จะได้ความรู้สึกของการช่วยเหลือแต่เหนือกว่านั้นคือกระเป๋าที่ฉันใช้ครั้งหนึ่งเคยเป็นชุดของฮีโร่มาก่อน นี่คือ story ที่แนบไปกับสินค้า แล้วมันทำให้โอ้โหตอนนั้น Shark นะคะ ในรายการ Shark Tank เนี่ยมันเป็นรายการที่พวกนักลงทุนมานั่งฟังคนมาขาย Product เพื่อที่เขาจะร่วมลงทุนด้วย โอ้โห มีแต่คนอยากที่จะร่วมลงทุนกับเขาด้วย story ที่สวยงาม เห็นไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ที่มาของบริษัทคุณที่มาของ Product ชิ้นนี้เกิดจากอะไร ให้เราใช้วิธีการเล่าเรื่องแทรกเข้ามานะคะ หาเรื่องที่มันเคยมี conflict เป็น heroic ก็คือมีเรื่องของความเป็นฮีโร่อยู่ในนั้นนะคะ มีเรื่องของความขัดแย้ง เช่นฉันเคยจะทำสิ่งนี้แล้วคุณยายเคยห้ามไว้ เพราะคุณยายอยากจะเก็บไว้เป็นสูตรในบ้าน แต่ว่าวันนี้เราก็ไปขอคุณยายแล้วก็บอกคุณยายว่าเฮ้ยมันดีมากควรที่จะให้คนอื่นได้มีโอกาส ได้กินอาหารฝีมือชาววังของคุณยาย วันนั้นคุณยายก็เลยตัดสินใจถ่ายทอดสูตรที่หนึ่งออกมา แล้วพอมันประสบความสำเร็จคุณยายก็รู้สึกว่าเออมันควรที่จะเป็นสิ่งที่ให้คนอื่นได้ลองทานเราก็เลยเอามา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือให้มันมีที่มาที่ไปที่มาอาจจะเกิดจากคอนฟ lict ที่มาอาจจะเกิดจากการเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ ความลี้ลับก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องที่มีความเป็นฮีโร่อะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ก็จะเป็นเรื่องที่สามารถเอามาแทรกในการนำเสนอสินค้าได้ค่ะ